สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ BigChorn รถบ้านนะครับกลับพบกับ FC อีกแล้วนะครับ วันนี้นี่ผมจะยังไม่ได้มาขายนะฮะก็วันนี้เนี่ยก็เป็นต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมเอาเกียร์ Grand Sportage นะครับไปเปลี่ยนล้อแม็กนะวันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอก trick นะครับสำหรับคนที่กำลังใช้เกียร์ Sportage อยู่นะหรือว่าเป็นรุ่นไหนก็ได้นะครับ ที่จะพบเจออาการเหมือนกันนะก็วันนี้เนี่ยผมอ่ะได้ทำการเช็ค ต่างๆ และตัวกระปุกเอยแล้วก็ ตัวพวกคันชักคันส่งเอยนะครับ ตอนนี้ก็มาจบตรงที่ กากบาทยอยพวงมาลัยนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นยังไงนั่นนะฮะก็เดี๋ยวไปดูคลิปนี้พร้อมกันนะครับก่อนรับชมนะกด ติดตามนะ subscribe ด้านล่างนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็นี่นะฮะ รถที่ผมได้มาปั้นเนี่ยก็จะเป็นตัว Grand Sportage นะครับตรงนี้กระจกหลังจะใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ตัวเบาะรู้สึกว่าเหมือนจะ luxury กว่าหรือเปล่านะ โอเคนะ ตรงนี้ก็นี่เนี่ย present นิดนึงก่อนนะ แต่ว่านี้วันนี้ยังไม่ได้ขายนะแค่เกริ่น <laughs> นะฮะเบาะหลังพับได้ นะครับคันนี้ก็ วาง 3S นะ 3S นะฮะเสียดายนะเป็น Direct Coil นะ ถ้าเป็นจานจ่ายเนี่ยมันรถแก๊สไงมันจะยังตั้งไฟได้ใช่ไหมแต่ก็ดีเหมือนกันนะโอเคครับติดแก๊สด้วย นะครับนี่ผมได้มาแบบนี้เลยกันชนหน้านี่ได้กันชนได้หล่อนะวันนี้ใส่ล้อแล้วสวยเลย นะครับอ่ะโอเคครับกลับมาดูกันดีกว่านะ กระปุกเช็คแล้วนะครับไม่เป็นอะไรนะ ดังไปหน่อยด้วยเพราะถ้าเราจะขันเยอะเกินไปพวงมาลัยมันจะไม่คืนนะครับ นี่นะครับผมให้ดูสาเหตุที่ผมเจอนะ ก็บางท่านนะก็ไป ผิดทางครับไปรื้อกระปุกเปลี่ยนกระปุก 3-4 รอบไม่หายคุณผู้ชมเห็นเดือยไหม ตรงที่จะมีสนิมเนี่ยผมจะซูมให้หน่อยนะ เห็นตรงนั้นไหมฮะจุดนั้นแหละเนี่ยแหละ ตรงเนี้ยมันหลวม นะครับมันหลวมนะครับก็วิธีแก้ของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเชื่อมเลย เชื่อมเนื้อเหล็กนะครับเชื่อมบางๆนะครับไม่อย่าไปเชื่อมหนา เชื่อมพอกปิดซ้ายปิดขวานะครับเพื่อไม่ให้มันคอนได้นะเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูดีกว่า นะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะยกพวงมาลัยนะคุณผู้ชม ปึ๊บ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 เห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหมฮะพี่ๆที่ใช้เกียร์ Sportage อยู่นะครับเห็นอะไรไหมฮะ นะครับถ้าเห็นแล้วนะครับพี่ๆอย่าเอามาจิ้มฟันหรือเอาอะไรไปแย่นะ <laughs> เพื่อกะว่าจะปิดช่องว่างนะครับคือจุดนี้แหละที่มาจากเรื่องฟรีนะครับจุดนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแก้ปัญหาอันนี้ส่วนตัวนะ พี่ๆเพื่อนๆนะก็อาจจะมีวิธีแก้ที่ต่างกันไปนะครับหรืออาจจะหาหมุดหาเดือย มาคล้องใหม่ก็ได้นะแต่ละผมนะคือผมกะว่าจะให้มันจบปัญหานะครับก็เดี๋ยวจะไปร้านถ้อยเสียนะครับเดี๋ยวให้เขาแต้มให้นะครับใครมีตู้เชื่อมก็เชื่อมเองได้นะ ใช้เหล็กยาวๆหน่อย ว่าจะไม่ถอดเลยเชื่อมคาเลย นะฮะแต้มเชื่อมปุ๊บให้มันอุดซ้ายอุดขวา นะครับเสร็จแล้วเราค่อยไปตั้งศูนย์ไม่งั้นเนี่ยต่อให้ตั้งยังไงก็เพี้ยนนะถ้าพวงมาลัยเราฟรีอยู่ นะครับแต่ว่าก่อนอื่นต้องเช็คอย่างอื่นให้เรียบร้อยก่อนนะครับดูพวกตั้งกระปุกพวงมาลัยเรียบร้อยก่อน นะครับอ่ะโอเค จุดหาแล้วใช่ไหมครับว่ามันเกิดจากอะไรนะสำหรับคันนี้นะครับแต่สำหรับคันอื่นคุณผู้ชมก็ต้องดูไปตามอาการ นะครับโอเคนะครับเดี๋ยว เราไปแต้มกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับกันเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่ร้านณัฐชัยท่อซิ่งนะฮะตอนนี้เนี่ยเขาย้ายมาอยู่ในซอยเทียนดัดแล้วนะครับกลางซอยฝั่งขวามือนะครับนี่หน้าร้านฝั่งตรงข้ามนี่ก็บอกน้องเรียบร้อยแล้วครับบอกโจทย์เนาะอันนี้มันเป็นคือทำตามสั่งนะครับน้องเขาก็ยินดีเลยนะครับร้านนี้น่ารักมากนี่ บอกว่าอยากให้ทำอะไรทำได้หมดเลยไม่ขัดจัดให้ตลอดนะครับเดี๋ยวเราจะเชื่อมตรงจุดนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะใช้วิธีการผลักพวงมาลัยไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วก็น้องก็จะเชื่อมปิดนะครับแล้วก็จุดนี้คุณผู้ชมซื้อไปนะครับไม่ต้องกังวลนะหรือถ้าเกิดใครที่สนใจนะที่ซื้อแล้วกันนะ ที่ซื้อไปไม่ต้องกังวลเพราะว่ามันสามารถถอดจุดนี้ได้จุดนี้ได้นะครับสามารถถอดมาสวิตด้านนอกได้หรือจะถอดเอามาเจียออกก็ได้นะครับแต่ว่าจุดนี้เราต้องทำเพื่อให้มัน ตั้งศูนย์ได้ก่อนนะจุดนี้มันตั้งศูนย์ไม่ได้ เพราะว่ามันฟรีอยู่ครับนี่น้องก็เรียบร้อยครับจัดมานะครับ นี่ครับโอ้โหเคร่งครัดมากครับว่องไว เอาละครับตอนนี้เชื่อมแล้วนะเฮ้ยพี่ยังไม่ได้ผลักเลย โอเคอ่ะพี่ดันแล้วเรียบร้อย นะครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวมาดูนะครับหลังจากทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะฮะ แต่ผมว่าดีแน่นอนครับหาย สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ใช้เกียร์ Sportech นะครับ แล้วก็กำลังไปผิดทางนะ บางคนเปลี่ยนกระปุก 2-3 ลูกไม่หายนะลองดูจุดนี้ก่อนนะครับแต่ว่าต้องดูพวกคันชักคันส่งก่อนด้วยนะครับบางทีมันก็มีผลถึงกันหมดนะครับ คันชักคันส่งก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งเหมือนกันนะที่ทำให้ พวงมาลัยฟรีนะครับ นี่ครับ รอดูแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวรอดูงานก่อนเอาละครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะน้องก็ โอ้ดูดิ ช่องว่างช่องฟรีหายไปเยอะเลยครับเหลือแค่นี้เอง เอ้ยแจ๋ว เดี๋ยวให้แต้มเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่า ดูแล้วนะวิเคราะห์กับน้องแล้วว่ามันสามารถถอดอนาคตอยากจะ service เปลี่ยนกากบาทสามารถถอดมาได้อยู่แล้วแล้วก็ มาเจียมาแต่งตัดออกได้เลยนะครับจุดนี้ service ง่ายนะไม่ได้ทำเพื่อใช้ในวันนี้นะครับอนาคต service ไม่ได้มันก็ลำบากหน่อยนะอันนี้ทำเผื่อไว้ข้างหน้าได้ด้วยนะ นี่ฮะเรียบร้อย เรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะงานนี้เดี๋ยวไปตั้งศูนย์กันต่อ <laughs> ยาวนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองขับหลังจากนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปตั้งศูนย์มาดูว่า feeling จะเป็นแบบไหนนะครับ เอาละครับนี่นะครับผมก็จะโยกนะครับตอนนี้มันกลายเป็นหนึ่งเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะ หลังจากแต้มไปนะครับ แล้วก็ใช้งานอยู่สักพักหนึ่งนะครับก็ ใครอยากจะลองทำตามก็ไม่ว่ากันนะครับสูตรนี้ก็เอามาแบ่งปันนะครับสำหรับคนใช้ เกียร์นะครับ Sportech นะฮะ เอาละครับตอนนี้ผมก็กำลังจะขับออกโอ้โห โอ้โหคนละคันเลย อันนี้เหมือนพวงมาลัยรถใหม่ๆเลย แม่จะโว้ย แม่จะโว้ย โอ้โหสวรรค์เลยนะครับเนี่ยมันเหมือนเราชนะนะเวลาเราทำรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราทำได้แล้วเรารู้สาเหตุของมันนะครับคือรู้จุดอ่ะโอ้ย มีติดหนึ่งต้องไปปาดออก นะครับเวลาทำอะไรแล้วรู้จุดเรารู้สึกแบบภูมิใจอ่ะเราชนะมันแล้วอ่ะนี่ดูนะเดี๋ยวนี่คืนด้วยนะเป็นไง ไม่บางคันพวงอะไรไม่คืนนะไปขันไอ้เบอร์17แน่นๆไปนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะโยกนะ นี่ คือโยกนี่คือตึงมือเลยนะแล้วมันก็เด้งกลับเห็นไหมไม่ฟรีแล้ว นะฮะเดี๋ยวไปตั้งศูนย์ก่อน หาร้านตั้งศูนย์กัน เดี๋ยวไปตั้งศูนย์ตรงอ้อมน้อยนะครับคอกพิท ไอ้ตรงอ้อมน้อยตรงไอ้เขาเรียกอะไรนะ ตรงเกือบถึง ด่านทางหลวงอะด่านช่างอะ ตรงนั้น300 บาทนะครับที่อื่นก็400-500ตรงนี้300เอง เฮ้ย ดูพวงมาลัยตรงเลยโอ้เดี๋ยวแต่ไม่ได้เปลี่ยนยางมาเปลี่ยนล้อมาต้องไปตั้ง แต่ว่าพวงมาลัยถือว่าอยู่ในเลนที่ตรงเลยนะครับ อาจจะกินหน้ายางนิดนึงนะเพราะว่ายางมันอาจจะเก่านิดนึงนะปี20แต่ว่าเป็นยาง ยางใหญ่นะยาง AT เอาละโอเคนี่ไม่ฟรีแล้วคุณผู้ชมครับฝากคลิปนี้เลยนะกดไลค์เป็นกำลังใจ BigChorn หน่อยนะ จะหารถ แปลกๆมาทำคอนเทนต์แบบนี้ <laughs> เอาตามจริงตอนแรกซื้อมานี่ขับไม่ได้เลยนะผมขี่มาเนี่ยวิ่งได้แค่40นะขี่มาจากบางบนเอ้ยไม่ใช่บางทองพระราม2นะโคตรไกล กว่าจะถึงบ้านนี่บอกเลยประคองใช้ความ ตั้งใจในการประคองรถเยอะมากๆเลยวิ่งเกิน40มันก็จะสั่นต้องพยายามวิ่งไม่เกินนะแล้วคานมาโอ้โหก็จะถึงบ้าน จากแค่พระราม2เนี่ยวิ่งมาชั่วโมงกว่าใช่ไหม นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวไปดูแก๊สอีกด้วยนะแก๊สก็จะมีเข้าแก๊สแล้วมันจะสะดุดนิดนึงแต่ว่าขับได้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะไปเช็คให้เรียบร้อยแหละเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาลูกเอาเมียนั่งไปด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปตั้งศูนย์เอาละครับตอนนี้ก็มาตั้งศูนย์ที่สนอยนต์นะครับตรงสาย4นะฮะหลังจากที่เชื่อมตัวแกนพวงมาลัยเรียบร้อย โอเคครับเดี๋ยวมาดูกัน